ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะอยู่เกม Akinator นั่นเอง ก็เป็นเว็บที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะ สมัยก่อน เป็นเว็บที่จะมีลุงจินนี่หนวดจิ๋มนี่มาตอบคำถามของเราว่าเรากำลังหาตัวละครไหนอยู่แต่ทีนี้ผมสงสัยว่าท่านเป็นท่านผู้นั้นล่ะ ท่านชัชชาติ โอเคเรามา ลองกันเลย ตัวละครของคุณอายุมากกว่า 15 ปีใช่หรือไม่ ใช่ character ของคุณเป็นคนไทยไหม ใช่เลย เป็นทหารหรือเปล่า ไม่ เป็น character ของคุณเป็นชาวมอริเชียสหรือเปล่า เป็นราชาหรือเปล่า ไม่ทำเกี่ยวกับงานไม้หรือเปล่า ไม่ ผู้หญิงไหม ไม่ เป็นนักการเมืองหรือเปล่า ใช่ เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ไม่ มีหูไหมมีสิ เป็นหัวหน้ากองทัพไม่ร้องเสียงสูงไหม ไม่ อายุมากกว่า 50 ปีไหม ใช่ เป็นนักเต้นฮิปฮอปหรือไม่ ตายหรือยัง ไม่ มีน้องสาวไหม ไม่รู้ พยายามไปฆ่าทุกคนไหม กัปตันทีมไหม ไม่ เฮ้ย ชัชชาติสิทธิพันธ์โอ้นายมันเก่งจริงๆ